สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหลิงจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ คุณครูหลิงขอทบทวนก่อนนะคะว่าตอนนี้เราเรียนถึงบทที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย อ่า เด็กๆหลายคนบอกว่าเราเรียนในหนังสือเรียนภาษาพาทีถึงบทที่เก้าแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ บทที่เก้านะคะ เรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ จนนั้นได้จบกันลงไปแล้ว ทีนี้ในวันนี้นะคะ คุณครูอหลิงนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ขึ้นบทที่สิบนะคะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเด็กๆต้องนำหนังสือเรียนภาษาพาทีเล่มนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเปิดไปบทที่สิบนะคะ เรื่องเข็ดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องเราก็ต้องทำความรู้จักกับคำในบทก่อนนะคะ ในรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เด็กๆ แล้วเราค่อยไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือเรียนขึ้นมา แล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีป สอง บทที่สิบ เรื่องเข็ดแล้ว มารู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ ผุ ล้าง ทิ้ง ลุก แบ่ง ช้อน เก็บ ก้ม หก ผอม อ้วน อ้วก คราบ กล่อง กวาด เหลือง ลูกอม กางเกง ขยี้ ขนม ไข้สูง นอนซม เลอะ ล้อ ตาย พก บ้วน ปวด อวด เปล่า ยา เศษ ตรวจ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา ตลก สกปรก อารมณ์ โรคติดต่อ ทีนี้มาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ เข็ดแล้ว ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจ๋ เพื่อนเพื่อนชอบโจ๋ เพราะโจ๋อารมณ์ดี ไม่โกรธใคร ชอบพูดตลก โจ๋อ้วน เพราะ มาก โจ๋ชอบกินขนม ขนมที่ชอบคือลูกอม และขนมกรุบกรอบ เขาไม่กินคนเดียว แต่จะแบ่งปันให้ เพื่อนเพื่อนด้วย ภูผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้ง แล้วรีบบ้วนปากทันที โจ๋มองอย่างสงสัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง น้ำใสยิงฟันให้เพื่อนๆดู ฮ่าฮ่าฮ่า โจ๋หัวเราะเสียงดัง เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีก เย็นชื่นใจด้วย แต่น้ำอัดลมมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุเหมือนกันนะ ภูผาพูด กินมาตั้งนานแล้ว ฟันไม่เห็นผุเลย โจ๋ยิงฟันให้เพื่อนดูบ้าง เห็นฟันเป็นคราบเหลือง มีเศษขนมติดตามซอกฟัน อี สกปรก โจ๋คงไม่ได้แปรงฟันละสิ น้ำใสคิด โจ๋ทำท่าอวดเพื่อนมากไป ไม่ทันระวัง ขนมจึงหกหมดทั้งซอง โจ๋ก้มลงเก็บ อย่ากินนะโจ๋ น้ำใสห้าม ภูผาเข้ามาดึงแขน ขนมสกปรกแล้ว ทิ้งเถอะ โจ๋ไม่ฟังเพื่อนห้าม ไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคไม่ทันเกาะ กินได้ ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอม ทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวัน ยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ก็ได้พบกันบ้าง พอเปิดเทอม เพื่อนพบว่าโจ๋จะไม่พูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่อ้าปากหัวเราะเสียงดังเหมือนเคย โจ๋เป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลย ภูผาถาม ไม่ได้เป็นอะไร โจ๋ปฏิเสธ ตอนปิดเทอมเราปวดฟันมาก แม่พาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟัน เลยต้องอุดฟันหลายซี่ โจ๋อ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูด กลัวเพื่อนล้อ โจ๋เพื่อนรัก คงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ภูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจ๋ ครูกิตติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่าให้ล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคอาจมาอยู่ที่มือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตา หยิบของเข้าปาก เกาตามตัว เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่าย การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เท่ากับล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัว เด็กๆทุกคนทำตามครูกิตติ ยกเว้นโจ๋ บางครั้งไปเดินเล่น มือยังเลอะ โจ๋จะเกาตัว เช็ดจมูก ขยี้ตา พอเพื่อนๆเตือน โจ๋ก็เอามือเช็ดขากางเกงแรงๆ หัวเราะเสียงดัง และพูดว่า สะอาดแล้ว เชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวัน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ นั่งล้อมวงกินอาหารที่เตรียมมา ใครอยากจะกินอาหารของใคร ก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เอาเข้าปาก แบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อน เมื่อกินแล้วจะไม่ใช้ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลย ถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้เป็นอย่างดี โจ๋ทำตามกติกาของกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจ๋จะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตน กินจนหมด โจ๋ไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว โจ๋หายไปไหน เพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจ๋ที่บ้าน โจ๋นอนซม ลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมาก อ้วกจนหมดแรง หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ และตรวจพบไข่พยาธิด้วย กินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้ว มีไข้สูง ดูสิ เราผอมไปเลย เพื่อนๆพยักหน้าเห็นใจโจ๋ สงสารโจ๋จังเลย โจ๋ไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน คราวนี้โจ๋คงเข็ดแล้วนะ จบภาษาพาที ป สอง บทที่สิบ แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ
อ้าว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่านกันไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ ทีนี้หลังจากที่เราอ่านกันไปแล้วนะคะ คุณครูหลิงก็มีแบบทดสอบมาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะอ่าเด็กๆคงจะเคยเห็นใบงานตัวนี้เนาะอ่าใบงานตัวนี้นะคะก็คือเติมคำลงในช่องว่างนะคะเด็กๆมันจะเป็นคำที่อยู่ในรู้จักคำนำเรื่องนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูอ่ะคำที่หนึ่งคำว่าอ่ะตัวนี้คำว่าก้มใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าทิ้ง ต่อไปคำว่าอ้วน ต่อไปคำว่าแบ่งอ่าต่อไปคำว่าลุกอ่าคำว่าหูก ผุ เก็บ ผอม อ้วก ล้าง แล้วก็ช้อนนะคะ ในหน้าที่หนึ่งนี้นะคะ ในแผ่นที่หนึ่งตัวนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆเลือกคำที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ไปเติมนะคะ เติมลงในช่องว่างให้มันตรงกับภาพนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูในแผ่นที่สองนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มีคำว่ากางเกง ขนม ไข้สูง กวาด ขยี้ เหลือง คราบ นอนซม กล่อง และลูกอมนะคะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ แล้วก็เติมให้ตรงกับภาพนะคะ พร้อมกับฝึกอ่านด้วยนะคะ คนละห้ารอบไปเลยนะคะ อ่านทั้งอ่านสะกดคำ แล้วก็อ่านแบบไม่สะกดคำนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ว่าคำคำนี้มันประสมด้วยสระและวรรณยุกต์ หรือมีตัวสะกดอะไรหรือเปล่านะคะอ่ะในวันนี้นะคะ คุณครูอลิงก็อยากให้เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือทบทวนความรู้ของตนเองนะคะลูกอ่าและอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะอ่าใครที่อ่าฟังนะคะลูก ใครที่ไม่สะดวกปริ้นเป็นใบงานนะลูกนะ ให้เด็กๆวาดภาพแล้วก็เขียนคำนะคะ วาดภาพแล้วก็เขียนคำลงในกระดาษหรือสมุดนะคะอ่ะคุณครูหลิงจะขอบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในการเรียนออนดีมานอ่ะในการเรียนออนดีมานในครั้งนี้นะคะครูหลิงขอชี้แจงนะคะ ให้เด็กๆใช้สมุด ไม่ว่าจะเป็นสมุดเล่ม เดิมของโรงเรียนเรา หรือว่าจะเป็นสมุดที่ว่าไปซื้ออของที่อื่นมานะคะ ตามร้านหนังสือทั่วไปก็ได้นะคะ รวมไว้ในเล่มเดียวโดยเขียนวันที่นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับบอกวิชา ส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะลูกอ่าเดี๋ยวคุณครูจะชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะ รวมทุกวิชานะคะลูกอ่ะวันนี้คุณครูหลิงก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ในรายวิชาต่อไป วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ